สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ วันนี้สองสาวมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านค่ะ พร้อมกับกิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนี่สองสาวเรานั่งรับลมชมวิวอยู่หน้าบ้านระบายสีปูนปลาสเตอร์กันดีกว่าเนาะนี่วันนี้เรามี ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะเพื่อนๆ3ตัวอุ้ยช้างน้อยเหมือนที่เราระบายไปคลิปก่อนเลยอะเพื่อนๆแล้วก็มีไดโนเสาร์แล้วก็อะไรเนี่ยอุ้ย คุณตาเจ้าของฟาร์มหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยน่ารักจังเลยคุณตาอ้าวเจ๊อ้วนมาทักทายค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะวันนี้เรานั่งนอกบ้านกันเจ๊อ้วนก็เลยมาขอแจมนั่งหันหลัง
แม่คิดว่ามานั่งที่โพลี่
ใช่ใช่ตอนนี้เจ๊อ้วนหันหลังให้เราละลูก <laughs> เจ๊อ้วนหันหลังให้เราละดูค่ะหน้าบ้านเรามีต้นทองอุไรสวยงามนะคะโน้มไปที่ถนนข้างนอกโอ้ยสวยงามนะจ๊ะลมเย็นๆค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้ฝนตั้งเขามาตอนนี้ฝนลมพัดไปหมดแล้วเราก็เลยได้โอกาสมานั่งเล่นหน้าบ้านกันเลยเนาะ
ไม่เจอมา
บรรยากาศก็ดีงั้นเรามาระบายสีกันดีกว่าไปกันเลย
เลยไหม
เหมือนเดิมค่ะมีสีกับจานสีอุ้ยวันนี้เรามีจานสีแบบหลายช่องเลยหลายหลุมเลย ว่าไงจ๊ะพี่เฌอมี <laughs> นี่
แม่ไม่พอลี่ทำไม
ดูสิลูก อะไรอะพี่เฌอมีใช่ไดโนเสาร์ไหมที่เราดูทีแรก
แม่ไว้ชอบ
พี่เฌอมีจะระบายไดโนเสาร์จริงๆด้วย
ฉันละ
มินดาล่ะมินดาเอาช้างอ๋อช้างเหมือนเมื่อวานแต่ว่ามันจะคนละทรงกันเนาะมินดาเนาะมันคนละทรงกันแต่ช้างเหมือนกันอุ้ยเรามีเพื่อนไปเพิ่มเลยเนาะมินดามีเพื่อนช้างไปเพิ่มเนาะ
แม่แบบนี้ก็ถล่ม
เดี๋ยวถ้างั้นแม่จะระบายตัวนี้โอเคไหมเด็กๆมอบหมายให้แม่ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่จะระบายคุณตาเจ้าของฟาร์มเนี่ยใส่ชุดเอี้ยมเท่ๆเลย นะคะ ทางด้านโน้นมีศึกสงครามค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะจุดนัดพบยามเย็นนะคะ กับเพื่อนบ้าน
เราไม่เอาติดเล่นแล
ได้เวลาแล้ว
้ว
นี่ค่ะ
แม่
แม่ผสมสีให้สองสาวเรียบร้อย
แม่จะติ
ว่าไงคะมินดามินดาจะเอา ช้างสีอะไรวันนี้
แม่ อะไรตื้อ
นี่ค่ะเราผสมสีให้เด็กๆได้สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ
สีส้ม แม่ต้ม ต้ม
เอาช้างสีส้มโอเค นี่เธอมีอุ๊ยเธอมีสีนี้ไดโนเสาร์ของเราจะสวยมากเลยนะ
เหรอ
ใช่ดูสิ โอ้มันสวยจริงๆเพื่อนๆเขียวอม เขียวอมน้ำเงินหรือเขียวอมฟ้า <laughs> เขาเรียกสีเขียวอะไรเนี่ยแม่ผสมกันนะคะ
สีเขียว
เอาสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยผสมกันได้เป็นสีนี้นะคะ สวยอะเชอมี
แม่สวยจน
สวยสวยมากลูก
แม่สวยแม่สวยเหมือนไซเอ็นเลย
อันนี้พี่เชอมีจะสลับสีใช่ไหมคะเนี่ยโอเคเก่งมากมินดาล่ะอุ้ยอันนี้เราเล่นช้างสีส้มเลยนะมินดา
ใช่
สวยงาม ตอนนี้ศึกสงบแล้วค่ะแต่น่าจะมีอีกหลายๆยกตามมานะเพื่อนๆ โอ้โห
แม่เราก็ยิงเขาพูด เอา
จ้ะ <laughs> มินดาเรียนแบบเสียงเจ๊ตังนะคะ ไหนช้างมินดาน่ะ ช้างน้อยสีส้มนะวันนี้สดใสเลยอ่ะ
ไป แม่ไปวานไง
ใช่ ช้างเหมือนเมื่อวานเนาะ
ปากหายเหรอ
เอามาเป็นเพื่อนกันไงมินดา
แม่เอาปากลิปสติก
จะได้เลยลูก
แม่ทำปาก
อุ๊ยไดโนเสาร์ทาลิปสติกสีแดงเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่เขายังหนี
ว้าว ไหนจ๊ะยิ้มยังไง
ให้ลิปสติกมันตั้งเล็ก
อ๋อ เขาเป็นไดโนเสาร์ตัวเมียเหรอสาวสวยไดโนเสาร์อะจ๊ะ
ๆแม่ไม่ใช่
ชอบแม่ชอบมากเลยพี่เชอมีสีเนี้ย
บริก็ชอบ
ใช่ไหมคะเราผสมสีออกมาได้สวยถูกใจเรามากเลยเนาะ เขียวอมฟ้านะแม่ว่านะจ๊ะเนี่ย <laughs> จ้า
เขียวอมฟ้า
จ้า
ไอ
โอ้โหช้างน้อยๆของเราอะมินดาตั้งใจมากเลยนะเพื่อนๆโอ้ช้างใหญ่มากเหรอไม่ใช่ช้างน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ชายใจมาก อ๋อมันทำสีส้มไปแล้ว
อ๋อ อย่าให้เปื้อนเสื้อนะจ๊ะวันนี้เสื้อขาวทั้งคู่เลยอะเด็กๆเมื่อวานก็เปื้อนเสื้อใช่เมื่อวานเปื้อนเสื้อนะคะ
ไม่ใช่วันนั้นมอยเห็นทำเสื้อแบบยับเลย วันนี้จะเปื้อนอีกหรือเปล่า
วันนี้ระวังนะ ช้างของเรา สลับสีไหมมินดา
ไม่
อ๋อสีส้มหมดเลยเหรอเก่งมาก
แม่จ๋าแม่เอาไดโนเสาร์มีรองเท้าด้วยไดโนเสาร์รองเท้า
ฮะไดโนเสาร์มีรองเท้าด้วย อ๋อจะเว้นเป็นสีอื่นนะคะอุ้ยเราผสมสีเยอะมากเลยนะเด็กๆใช้สีให้คุ้มค่านะจ๊ะแม่ผสมสีให้เยอะมากเลยอะสลับเยอะๆอะชะมี เนี่ยสีเราเยอะมากเลยหลายเฉดเลย
อ้าว แม่นี่มัน
อุ้ยหูช้างหูช้าง
จะหมดก่อนไหมล่ะ
ไม่หมดหรอกลูกสีเยอะแยะเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ไปเลย
อีกแล้วเนี่ยอีกแล้ว เหรอ
นี่พี่เชอมีเลือกเท้าไดโนเสาร์สีครีมนะคะนี่สีครีมนี่เลย
ปูนปลาเตอร์ไหม
ไม่ค่ะเจ๊ตังไม่กินปูนปัตเตอร์หรอกลูกมันไม่อร่อย <laughs> เจ๊ตังเดินไปแล้วค่ะ
แม่ปูนปลาเตอร์เหม็น
มันไม่อร่อยเหมือนไก่เจ๊ตังไก่ย่างเจ๊ตังอะลูกมันไม่หอม
แม่ไก่ย่างเจ๊ตังหอมไหม
ใช่ค่ะไก่ย่างเจ๊ตังหอม
แม่จำพอลี่มันอยากกินเลย
<laughs>
คุณเขาเสร็จ
โอ้นี่ช้างมินดาใกล้เสร็จแล้วมินดาเหลือหูแล้วเนี่ย
ว้าว
เนี่ยมินดาหู นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหูหูเอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว วันนี้ช้างน้อยสีส้มนะคะ นี่มินดานี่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 นิดนึงนิดนึงตรงนี้ เห็นไหมหมุนไปดิหมุนไปดินั่นแหละหมุนหาตัวเองดูสิพี่ชมีจะสลับสีอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้เก่งมากเก่งมาก
แม่บอกไงว่าจะ
ใช่สลับให้แฟนตาซีสายรุ้งเลยนะ <laughs> ตรงหลังไดโนเสาร์เนี่ย
เราไปเอาสีม่วง
ใช่ใช่มันจะสวยมากๆเลยสีเราเยอะ
แม่จะติดต้นหมดก่อนแน่ๆ
ว้าว ไม่เป็นไรลูกสีส้มหมดก็ไม่เป็นไรเอาสีอื่นแทนใช่ช้างน้อย
รอแล้วก็เติมใหม่เหรอ
จ้า
ช่วยเติมใหม่
นี่
แม่ต่อไปอย่าทาน
อีกสีนึงเอาสีอะไรดีอะ
แม่
นี่ค่ะน้องมินดาเลือกสีม่วงนะคะโอ้โหตัดกับสีส้มตัวช้างฉับๆเลยมินดา
แม่
สวยมาก โอ้ยมินดาเก่งมากนะจ๊ะ อุ้ยเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนนั่งให้กำลังใจเด็กๆอยู่ทางด้านโน้นค่ะ โอ้โหมินดาเก่งมาก
ไอ้ตรงนี้คงไม่ระบายแล้ว
ตรงไหนอีกมินดา
ตรงนี้
เก็บรายละเอียดดูซิตรงไหนตรงไหนมันเหลือ
อาจจะ
ส่วนพี่สาวของเรา
มัน
ฐานสีฟ้านะจ๊ะ โอ้โห
แม่นี่อะไร
ไหนห่างไดโนเสาร์ไงลูกเนี่ยจิตนึง <laughs> นี่พี่เฌอมีเหลือแค่ฐานนะคะอ่ะจัดสีฟ้าเลยค่ะ
เตเต
ว้าว
เต เต
โอ้โห ตรงซอกขาวๆมินดาไอเธอมี ทาเลยลูกซอกน่ะ ขยับเข้าไปตรงเท้าไดโนเสาร์อะ
เร็วจะแล้ว
ไหนจ้า
ว่าจะแล้วเอ้ยยังก็ตรงนี้เลย
โอ้ <laughs> เอาเรือตรงไหนขาวๆทาให้หมดเร็วๆเอาผู้กันทาสีขาวๆเร็ว โอ้โห
มันมาจากทางข้างล่างสลับสี
พี่เฌอมีทา ฐานฮะข้างล่างจะสลับสี <laughs> จ้ะสุดยอดมาก
เอาสีแบบว่า
โอ้สีชมพูไปเลยนะ
แม่
ขนาดฐานยังสลับสีอ่ะเพื่อนๆ
สีเวได้ แม่
<laughs> ถ้าใครจะมาชม ไดโนเสาร์ชมปูนปลาสเตอร์บ้านนี้ต้องยกฐานดูด้วยนะ เพราะว่าบ้านนี้เขาระบายฐานข้างล่างด้วย <laughs> โอ้งานละเอียด
แม่
โอ้สวยงาม มินดาเอาสีส้มเลย
ไม่
เนี่ยมินดาหน้าช้างยังสีส้มระบายไม่หมดเลย ดูสิ เออนี่แม่จับยังให้
ไม่จะดูช้างสีส้ม
โอ้ช้างสีส้มสวยมาก
ไว้แก้มสีส้ม
เออแก้มก็สีส้มเออตรงไหนสีขาวอะไปแต้มสีใหม่ก่อนไปจุ่มใหม่ก่อน สีหมดแล้วลูกจุ่มเอาเออ
แม่ทำแบบนี้ก่อน
คนเดียวเหมาไปเลยสีส้มอะ <laughs>
แม่จะไปตรงนี้
สีอะไร
เอาสีอื่น
จะระบายฐานเหมือนพี่เฌอมีนะคะเอาสีอะไร
เอาสีเวทด้วย
นี่สีอยู่นี่เต็มเลยเห็นเปล่าเนี่ย
เวทสีเวทด้วย
<laughs> โอ้วันนี้ไม่มีใครจัดสีน้ำเงินเลยนะคะโอ้เอาพื้นข้างล่างสีชมพู
แม่ถึงไม่มีใครจับสีน้ำเงิน
วันนี้ไม่มีใครเล่นสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินเยอะมากนะเด็กๆไม่เป็นไรลูกเก็บไปใช้ครั้งหน้าก็ได้
แม่นางสงสาร แม่
วันนี้ช้างน้อยมินดาสีส้มสดใสเลยนะคะ ส่วนนี้ของพี่เฌอมีค่ะไดโนเสาร์สุดโหดและน่ารักด้วยเหมือนคนระบายเลย <laughs> โอ้นี่นะจ๊ะสีสวยอะเนาะเราผสมสีกันได้ถูกใจมากเก่งมากค่ะพี่เฌอมี
สวัสดี
ต่อไปถึงคิวแม่เดี๋ยวจะระบายคุณตาเจ้าของฟาร์มนะคะ
จะระบายไป ก็ชู
พี่เฌอมีขอช่วยแม่ระบายหมวกนะคะ ไหนๆเป็นสีอะไรเอ่ย
ใช่
ว้ายสีสัน
แม่มันคือหมวกกระเชล
อุ้ยเหรอจ๊ะไอหมวกคอมพิวเตอร์อาจจะเฮลนะเหรอเขาสีนี้เหรอคะเอ๊ะแม่จำได้ว่ามันมีสีน้ำเงิน น้ำเงินแดงเหลืองเขียวนี่เฌอมี
แม่สมมติว่าอันนี้สีแดงแม่ทำสีนี้ตรงนี้
<laughs> ตามใจแม่ว่าเฌอมีระบายเลยเดี๋ยวระบายช่วยกันก็ได้เนาะ พี่เฌอมีขอระบายหมวกนะคะ
แม่สีเหลืองอยู่ไหน
เหลืองอยู่นี่ลูกนี่
แม่เฮลมีหมวกสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวเหรอ
ใช่ค่ะแดงด้วยสีแดงด้วย ว้าย <laughs> แต้มไปละ
แม่เอาสีเขียวข้างหลัง
โอ้จะให้มันเป็นสายรุ้งเลยใช่ไหม
ให้มันเป็นหมวกอาจจะเฮล
ได้อ่ะ
แม่
โอ้โหสีสัน
แม่เอาสีส้มหมอนทำเนื้อนะ
จ้า โอ้ยหมวก colorful มาก <laughs> นี่ได้เดี๋ยวแม่ระบายต่อให้นี่
ทำตรงนี้ แม่นี่มันเหมือนหมวกอาจจะเฮลเลย
เหมือนคุณตาจะต้องเท่หล่อมากๆเลยนะคะ
แม่คุณ ตาเขาเป็นเพื่อนกับอาจจะเฮลหมวกก็เลยเหมือนกัน
อุ้ยจริงเหรอเขาเป็นเพื่อนกันเหรอ
จริง ใช่
เพื่อนๆดูค่ะเหล่ากองทัพปูนปลาสเตอร์ของพี่เฌอมีกับน้องมินดาที่ระบายมาเรื่อยๆนะคะงานนั้นงานนี้เราไปเที่ยวกันเราก็เก็บตกมาตัวละงานสองงานนะคะนี่ ตัวละงานละตัวสองตัวนะคะนี่ตอนนี้เป็นกองทัพนะคะ
แม่ไม่จ๋าเลย
แล้วนี่สาวๆก็กำลังระบายอยู่อีกนะมินดาเสร็จยังจ้าเนี่ย
แม่แกะน้อย
มินดาจองฐานนะคะนี่อ่ะเสร็จยังจ้าฐานน่ะ
ก็นอนสินโจร
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วดูเจ๊อ้วนของเรานั่งอยู่ที่มุมบ้านนะ โอ้นี่เริ่มค่ำแล้วเพื่อนๆ แสงของฟ้าเริ่มมืดแล้ว ตอนนี้กำลังรอน้องมินดาระบายฐานค่ะ ตัวนี้เราช่วยกันนะ แม่พี่เฌอมี น้องมินดานะคะช่วยกันระบาย ใกล้แล้วใกล้แล้วมินดาเร็ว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  <laughs> คนสวยปิดท้ายนะจ๊ะจองฐาน
ไม่ให้แล้ว
โอ้เสร็จแล้วใช่ไหมมินดาฐานของมินดานะโอ้นี่นะคะ อุ้ยคุณตาเจ้าของฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยการร่วมฝีมือกันร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันสามแม่ลูกนะคะเพื่อนๆค่ำก็ค่ำนะคะยุงก็กัด
แม่
<laughs> โอ้กิจกรรมนอกบ้านของเราวันนี้สุดยอดไปเลยมินดาโหน่ารักมากนอนแล้วนะคะมินดา <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ
แม่นอนดูดวงจันทร์
สองสาวจ๋าโอ้ยนอนดูท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเย็นนะคะ <laughs> นี่โอ้ยให้เพื่อนๆดูบรรยากาศท้องฟ้าบ้านเรา
แม่แล้วข้างนอกท้องฟ้ามีอะไร
สวยไหมลูกท้องฟ้าบ้านเราสวยไหม
แม่ข้างนอกท้องฟ้ามีอะไร
มีจักรวาลค่ะอวกาศ <laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ดูรูปเขานี่แหละ